คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาบรรดาพระราชกิจของพระเจ้าใหญ่ยิ่งเป็นที่ค้นคว้าของทุกคนที่พอใจ พระราชกิจของพระองค์สูงส่งและมีเกียรติและความชอบธรรมของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจพระองค์ได้ทรงให้พระราชกิจอัศจรรย์ของพระองค์เป็นที่จดจำพระเจ้าทรงมีพระคุณและทรงพระกรุณาแก่ทุกๆคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ ความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของสิบปัญญาบรรดาผู้ที่ปฏิบัติตามก็ได้ความเข้าใจพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสสั่งสอนและทรงตักเตือนว่าอย่าคุยอวดถึงพรุ่งนี้เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งหนึ่งจะนำอะไรมาให้บ้าง จงให้คนอื่นสรรเสริญเจ้าไม่ใช่ปากของเจ้าเองให้คนต่างถิ่นสรรเสริญไม่ใช่ริมฝีปากของเจ้าเอง ขอบคุณพระเจ้ายิ่งข้าพงหลายได้อ่านยิ่งได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ก็ยิ่งเกิดเป็นการฟื้นฟูจิตวิญญาณอย่างอัศจรรย์พระบิดาเจ้าข้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าท่ามกลางสังคมที่มืดบอดในฝ่ายวิญญาณท่ามกลางคนมากมายที่ยังอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้าย อำนาจของความบาปก็ยังเข้าโจมตีในการดำเนินชีวิตของข้าพงหลายไม่เว้นในแต่ละวันทั้งทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำจนกระทั่งมีเหตุให้ข้าพงหลายตกจากระดับอันควร หลงเจิ่นเข้าไปในวิถีของการกระทำก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการกระทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าข้าแต่พระเจ้าขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือทุกๆหมู่บ้านบนผืนแผ่นดินไทยขอให้เกิดการพลิกฟื้นฝ่ายวิญญาณ ขอให้จิตใจพี่น้องคนไทยทั้งใกล้และไกลได้สัมผัสถึงความรักของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมปากและใจของข้าพงหลายที่จะเล่าถึงคำพยานของพระเยซูด้วยใจที่กล้าหาญกับคนในครัวเรือนและกับคนทั้งปวงตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเร้าใจผู้นำในทุกๆคริสตจักรที่จะใส่ใจในจิตวิญญาณของสมาชิกทั้งในการสั่งสอนและการออกเยี่ยมเยียนหนุนใจและให้มั่นใจได้ว่าสมาชิกในคริสตจักรมีความรู้มีความเข้าใจในพระคำของพระเจ้าทุกๆคนสามารถอธิษฐานได้ด้วยตนเองไม่ละอายในการประกาศข่าวประเสริฐและมีความกล้าที่ใช้สิทธิอำนาจในพระนามพระเยซูท่ามกลางปัญหาที่ต้องเผชิญในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน